วงในเราใช้พุทธคุณ
วงในไม่ได้จิตใจเรามีไม่มีเท่าไหร่แบ่งออกไปสิบาทให้เงินใช้สี่ส่วน ส่วนหนึ่งทิ้งน้ำอีกส่วนหนึ่งใช้หนี้เก่าอีกส่วนหนึ่งให้อสรพิษ อีกส่วนฝังดินไว้
ส่วนที่ฝังดินนี่
ก็คือจะสร้างอะไรก็อะไรเนี่ยให้กระสรพิษนี่เขาพูดถึงเรื่องเทวดาอะไร ใครเป็นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน คนไปตัดไม้จะตัดไม้ถ้าทุกปีปีนึงเยอะเยอะเยอะเรียกตัวมาถามไปตัดเอาไปทำไมมากมายบอกผมมีกติกาเนี่ยแบ่งมาเป็นสี่ส่วนมีใช้หนี้เก่าคือบิดามารดา ให้กระสรพิษลูกเมีย
ไม่ลูกเมียเป็นอสรพิษนะครับ
ก็เขาฆ่าเราก็ได้ อะไรก็เราก็ได้
เพราะเรารักเขาอ่ะ คนที่เรารักนี่
นี่วางแบบแผนของพระพุทธเจ้า
คนที่เรารักนี่ทำเราได้นะ คนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยทำเราได้ เพราะเราไม่ระวัง
มันได้ทั้งนั้นเขาสาใจแป๊บเดียวเราจะตายแต่เรากินข้าวของถึงมือเขายาพิษโรยไปหน่อยเราก็ตายแล้วเราออกแยกเราก็แต่เขาไม่แยกถ้าไรด่ากันตีกันก็ก็ไม่แยกอะไรอาอาพิษก็มาอาเนี่ยเนี่ยเกิดดีมันจะกินน้ำน้ำ
เทศ น้ำผึ้งหรือน้ำขิงเทศดี
เออมีมีก็มีสี่อย่างมีพระเจ้าเป็นดินไม่เรียกเลย
แล้วมีมีทิ้งน้ำมีให้สองแล้วมีให้
ฝังดิน
หวังไว้ไง
ฝังฝังฝังไว้นี่ก็หมายถึงก็คือก็คือของตัวเอง
สะสมไว้
คือศาสนาไง
ของต่าง
เออเราฝังไว้
แล้วแล้วอีกอันหนึ่ง
อันก็กินเข้าไป
ออกกินเข้าไป
กินเข้าไป
ก็คือใช้เอง
เนี่ยใช่เองสี่ส่วนนี่ให้ทองเท่าลูกฟักนี่
ทองเท่าลูกฟัง
ราชาประกาศ แล้วได้เงินมาเนี่ยก็แบ่งสรรปันส่วนยังไงอะไรต่ออะไรพูดนี่สับกับดินฉันลืมหมดนะแต่ก่อนนี้มีทนายห้าหอไอ้นายงาม
แล้วพรุ่งนี้ถึงกี่โมง
งั้นกล่าวกล่าวที่นี่มาเขาก็แสดงกันไวไปเลย
เสาร์อาทิตย์มันไม่แน่ มันไม่เหมือนธรรมดา อ่า ก็เลยจะ ยังไม่กลับมา
จะรู้ว่าจะเขาคนอื่นเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อพรุ่งนี้ก็กลับมา
ตรงนี้
ไม่เคยขายนะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็
ก็เลยจำไม่ผิดผิดพูด
ไม่ กลับเย็น เย็นก็ได้
ก็เถียงกันที่ที่นี่ก็ทรพิษเนี่ยอ้าวก็คนบ้านเดียวกันจะไม่ฆ่ากันฮะจะไว้ใจได้เหรอเออ
คนบ้านเดียวน่ากลัวคนนอกบ้านเพราะคนบ้านเดียวนี่เราไว้ใจมากทุกสิ่งทุกอย่างรู้หมด
ก็เขาอาจแยกแยกได้เราเห็นเราแก่ข่ามันแค่นั้นเราเอาใหม่ขึ้น
เอามรดก
เอาใหม่ขึ้น
อ๋อ
เนี่ย
คนสุรินทร์
มีเมียพูดถึงเรื่องเมียเราคิด
พูดถึงเรื่องเมียงั้นก็โชคดีนะที่ได้เมียเงี้ยไม่เคยคิดฆ่าผัวเลย
ถูกแล้วเอ้ยเรื่องก็มีเยอะแยะเลย คนดีๆตายก็หมดเรื่องเยอะเลย
คนดีๆตายกันหมด
เอารุ่นก่อนไม่มีนี่นะเอาทางไหนนะมีทั้งนั้นนี่ประเทศทุกอย่าง
อย่างหลวงปู่บางทีอย่างเราทำอะไรไปก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะทำแบบสังคตาอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ทำทำเนี่ยทำถึงที่สุดเลย เพราะว่ามีจุดมุ่งหมายว่าทำเพื่ออะไร แต่บางทีไม่ได้อยากทำแต่ก็ต้องทำ
ไม่ทำได้ไม่มีกิน
ใช่
เรื่องมันเท่านั้น
มัน อยากหาความสุขที่แท้จริงหลวงปู่ความสุขที่แท้จริง
มันไม่ไม่มีอะแท้แท้จริง
ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่ชื่อเสียงนะ
อืมไม่ไม่แท้หาไม่ได้
และอะไรอะคะถึงจะกำหนดเราได้ว่า
แท้ ธรรมะของพระมีอย่างเดียวเท่านั้น ถึงสมาธิปัญญาทำเราได้แล้วก็มันก็เย็น
ศีลได้ค่ะ
ทำไม่ได้ยังไม่จบ
สมาธิบางอย่างยังไม่ได้ เพราะว่าต้องทำงานงานที่ทำนี่
นี่แหละศีลสมาธิปัญญา
งานที่ทำนี่ใหญ่
ได้ศีลอย่างเดียวสมาธิยังไม่ได้ปัญญายังไม่เกิด
ปัญญามีค่ะ
สมาธินี่คืออะไรไม่รู้
เออ
สมาธิ
ก็จิตมั่นไงนะ
สมาธิถ้าจิตมั่นแล้วก็อู้ก็มีจิตแต่ไม่ครบทุกมั่น
เออไม่มา
มั่นอันนู้นมั่งไม่มั่นอันนี้มั่ง
นั่นสิ
ก็มีก็เรียกว่ามีสมาธิแต่ไม่ทุกอย่าง
นี่มันทำสมาธิรวมๆสมาธิของพระพุทธเจ้ามันเนี่ยถึงสมาธิมันแจ๋วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
คืออย่างเมื่อก่อนเนี้ยก็ไม่มีใครเลยพระจนกระทั่งมาเจอหลวงปู่ดู่ แล้วก็หลวงปู่ก็มาเล่าเรื่องหลวงพ่อจันดีให้ฟังหลวงปู่ก็บอกอย่าไปประมาทท่านนะอะไรเนี่ยแล้วก็กลับไปเหมือนกับมีท่านองค์จริง ๆ แล้วอุ๊เป็นคนแบบเป็นคนมั่นใจไม่ชอบเขาเรียกอะไร
ไขมัน
ทาสของเจ้าบ่าวของนายอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ชอบติดหลายอาจารย์ก็ไม่ชอบ ไม่ได้เป็นคนชอบอย่างนั้น นี่
ถ้าด็อกเตอร์มาจะฟ้อง
<laughs> ฟ้องเถอะฟ้องเถอะเป็นคนไม่ชอบจริง ๆ ค่ะอย่างแบบว่าที่กลับไปรับยอมรับว่าถ้าท่านมีอะไรร่วงรู้ก็ให้ท่านรู้ไปเถอะ เพราะว่าบางทีเนี่ยขัดกับความรู้สึกเรา แต่ว่าโอเคเราตั้งใจจะทำบุญแล้วก็ช่วยหรือว่าคิดจะทำอะไรเพราะสงสารท่าน
เอาแล้วใช้ได้แล้วมีดีก็อย่างนั้นก็คนที่ว่าไอ้ของไม่ดีมันตามมาข้างหลังแล้วก็ปัดทิ้งไปมันเป็นคุณฝอย
คือมั่นใจนะคะ
อืม
มั่นใจในในสิ่งที่เราเจอมั่นใจในสิ่งที่เราเห็นก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อสิ่งที่เรายึดเราเหนี่ยวเรายังปฏิบัติไม่ได้ดีเลย แล้วไปหาอย่างอื่นเข้ามาอีกทำไม ความรู้สึกเป็น
เราใช้ได้โอเคเอโอจะได้โอเค
โอเค เดี๋ยวนี้ฉันเก่ง เก่งภาษา
ไม่จนนะครับ
เออเจอ
ของจริงมีที่พระนี่จะใช้ละนานจิตมันละละหมดกายวาจาใจมันจิตหลวงพ่อก็เห็น
อย่างเมื่อเช้าเนี่ย พอรู้ว่า เพราะท่านไม่ได้หยิบอะค่ะไม่รู้ใครหยิบมามาลองนอนอูจะร้องไห้เลย
นี่ลองนอนแต่ว่าอยู่วางด้านมือเอ้ยไม่รู้เรื่อง
ใครหยิบมาไม่รู้คนนี้เป็นคนออกก็ยอมรับสิ
ก็รับแล้วอยากพูดยังไงแล้ว
ไม่พูดว่าพี่เองก็จบ
เจอนี่หูหูอื้อตั้งแต่เมื่อเช้า
พอมา
กิเลสเยอะโลภะจัด
โลภะนี่สามีสร้างหลวงปู่อู๊ดไม่มีเลย
โอ้จัดแรง
เอาใช้ได้ รับเขารับแล้วหมดเรื่องกันโอ้โหสิเอาอีกทีตังอีกตัง
เขารับโอโหสิอ่าโอโหสิ
เอาหมดเรื่องกัน
เพราะว่าอุดหยิบอุดหยิบมาเลยเนี่ยใส่รถมาด้วยเพราะอุดเป็นทุกข์ไม่สบายใจ
มีแต่คนจะขอจะจีวรผ้าไม่จะยาปัตนา
น้องใส่กิริ้วไปสิ
นี่เห็นต่างนี้ใครจะรู้
เดี๋ยวขอถุงใหญ่ได้ไหมคะ ได้ ไม่ต้องใหญ่ถุงเล็กไม่ได้เอาถุงเล็ก
ได้ก็แล้วแต่คนหลวงปู่ก็ดูเอง คนที่เคารพบูชาจริง ๆ ก็มีกำลังใจ อย่างน้อยๆก็ได้ยึดมั่นในพุทธศาสนาคนเอาไปเห็นปฏิบัติเกิดอะไรขึ้นมา ยิ่งทำให้เลื่อมใสมาก ยิ่งทำให้ยึดถือมาก แต่สามีว่าหลงเขาบอกอูดนั่นหลงแล้วไม่ได้นับถืออย่างเดียวหลง
เนี่ยมันไปลำถือตรงนั้นมันนับถือมากไปมันก็หลงมันก็หลง
หาว่าหลง
ใช่ใช่ได้
คือหลวงปู่อะไรก็ตามที่เราเห็นกับตัวเรา
เออ
เราสามารถพูดได้ ไม่ใช่มีใครเขาเล่าว่านึกว่าเราเห็นแล้วเราเจอแล้วเราไม่ยึดถือสิ่งที่เราเห็นแล้วเจอมายึดถือหรือว่ายึดมั่นเนี่ย ว่าโง่เต็มทีคือใครจะพูดยังไงก็เบนใจอุไม่ได้ อุก็เป็นคน
นี่ที่นี่เขาหัดกันนะมีเขาทำเป็นทุกอย่างทุกอย่าง แต่เย็นเขาอดที่ขวดไม่ได้
โอ้จะไม่เคยเลยค่ะในชีวิตนี้
ไม่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พูดให้ฟังตัวอย่าง
เข้าใจค่ะ
เนี่ยนี่มีแถววันนี้นั่นแหละเขาก็บอกพวกเขาเอ๊ะ
ปฏิบัติต่อไปเย็นๆ
ก็บอกเอ๊ะตายดีอะกูมันมันนี่มันหิ้วขวดด้วยใช่ไหมว่างั้น
แต่อูดนี่ทางเอ่อบริทางทานนะคะ ทานบารมีศีลแต่ทางปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติคือที่อุทามอยู่เนี่ยก็ปฏิบัติแบบศีลห้าเมื่อมีเวลาก็เจริญภาวนา แต่ส่วนมากภาวนามากกว่านั่งสมาธิ
ครับ
เพราะนั่งสมาธิแล้วกลัวจ้าเอ๋อะบางทีมีความรู้สึกจะจ้าเอ๋
เอะอะไรล่ะ
จะจ้าเอ๋ใครในในที่นั่งอะสิ
อืมอะไรมันมีมาดีมาเราก็ได้บุญมาก
นะคะ
พ่อเกษมมันยังเจอนี่มันจะเอ๋เขาดูข้ามถึงสว่าง
อ๋อ
หลวงปู่คะหนูไม่เคยนั่ง นั่งเห็นสมเด็จแล้วเมื่อกี้นั่งเมื่อกลางวันเนี่ยในถ้วยชานั่งไปเห็นสมเด็จแล้วก็เสร็จแล้วเห็นแม่หลวง
เอาก็ดีแล้วกำลังรวมเนี่ยรวมคน
จะมีอะไรอะฮะ ถึงได้กำลังรวมคนที่จะไปเป็นพระศรีอริยเมตไตรหรือเปล่า
ไม่ใช่รวมรวมรวมมาทั้งหมด คณะจะอันในคณะจะได้จะเดินขึ้น ไม่จะมารวมเอาคนเดียวหรอกถวายเข้าพระบูชาพระอะไรพระเนี่ย รวมทุกอย่างทุกอย่าง เผื่อแผ่ถึงคนอื่น
อ๋อ เรื่องเผื่อแผ่เผื่อแผ่ฮะ
น่าก็เผื่อแผ่เผื่อแผ่ที่มันต้องว่ากันไปหมดยังจงว่านี่เราให้นิดๆหน่อยๆได้เนี่ย
อยาก ยังใส่บาตรรู้ที่ส่วนกุศลก็บอกหมดนะคะ
นั่นน่ะมันใส่บาตรไอ้นี่เขาปฏิบัติกัน
อืม
ขอความปฏิบัติให้เจริญขึ้นพอแกตาเห็นแล้วก็ทำเจ็ดวันก็จะนึกถึงค่าเจ็ดวันแล้วก็ ไม่ไปก็กลับมาด่า
ถ้าตายใช่ไหม
ไม่ตายแล้วเป็นเป็นเนี่ยอย่าไปหัวเราะ
ทำปฏิบัติเจ็ดวันใช่ไหมคะ
เนี่ย
ถ้าไม่ไปแล้วท่านเหมือนตา
อืม อ่า
เอาคนนี้แทนได้ไหม
มันไม่ได้
ภารกิจอุเยอะ
นั่นพูดอย่างเดียว
ไม่หลวงปู่อูดสี่บริษัทงานเยอะมากคนเดียว
เฮ้ยคนเดียวแบ่งได้เลยแล้ว
นอนยังไม่ค่อยมีเวลานอนเลยใส่บาตรตอนนี้เช้าๆก็สั่งเด็กให้เป็นคนใส่ อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างหลวงปู่นี่ไม่จ้าง ไม่ให้ใครมาเยี่ยมแทนมาเอง อย่างอื่นส่วนมากให้ไปแทนหมด
หลวงปู่ให้ที่หนูสงสัยคือปกติเนี่ยหนูจะเห็นแต่ในหลวงไม่เคยเห็นสมเด็จเลยที่เห็นคู่กันแล้วหนูก็ไม่ได้นึกถึงสมเด็จเลยมันทำไมเป็นอะไร
โอ้เกิดเองพ่อเกษมยังก็ติดไปก็จะพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อเช็คเดี๋ยวนี้ได้ ไม่จริงก็ด่าแม่เลย
รู้ไม่กล้าด่าท้าจังเลยตั้งแต่วันแรกอะมัน ใครก็จะกล้าด่าคนที่มานี่ไม่ได้คิดมาด่าทั้งนั้น
ไม่ใช่ให้ด่า
ท้าอย่างอื่นสิ
เนอะ
ท้าอย่างอื่นสิ
หาอย่างอื่นไงก็ให้
ไม่รู้เหรอ
ให้ดูแกจะได้หมดตัวสงสัยไอ้ที่ให้ดูนี่นะ
ไม่สงสัยอะไรหรอกหลวงปู่แต่ว่าสงที่หลวงปู่พูดเลยนี่เชื่อหมด
ไม่แน่เรียนยังผิวผิวเดินผิวผิวเนี่ยตามเราหนุนนั่งยอมากอย่าให้เราล้มอย่าให้ได้
ไม่
องค์ไหนท่านมาทางนั้นเราทำเป็นแล้วก็
อ๋อ
ไอ้ไอ้ที่ไม่เห็นนี่แสดงว่าทำไม่เป็นใช่ไหม
อ้าวเราจับองค์พระไม่ได้
ผมไม่เคย
เด็กอายุห้าขวบยังจับได้
คือหลวงปู่เดี๋ยวนี้นะคะ พอตั้งจิตอธิษฐานหลับตานี่อย่างเพียงแค่นึกทำไมแม้กระทั่งหน้าหลวงปู่หรือหน้าองค์ไหน ถ้าอยากจะนึกแบบชัดมากเนี่ย
นั่นแหละทำหนักเข้าดีมากขึ้นเราจะได้ของ
เนี่ยบางทีเนี่ยองค์นั้นนึกนี่ชัดเลยนะคะ
นั่นแหละของดีแหละแกเจอแล้วแกไม่เอามากๆแกกินนิดเดียวมันก็ได้นิดเดียว
กินนิดเดียวก็อิ่ม เราคนมักน้อย
มักน้อยอะไรมันก็ไม่พอที่ขนทะเบียงไม่พอ ไปก็หลังบอกอย่าไปขอเขาเขาไม่ให้นะไอ้ภาวนาอย่างหนึ่งทำสมาธิใจ สาธยายมันคนละอย่าง
คนละอย่าง
เออการสาธยายสาธยายไปตลอด จบพระไตรปิฎกสวดทุกวัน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 
ค่ะ ฮะ
ตลอด เจอพระอรหันต์เจ็ดองค์ มีครั้งพุทธกาลมีพุทธเจ้าที่ว่าโพธิยะ
ฮะ
โพธิยะท่านนั่นเจอท่านแล้วท่านเป็นอาจารย์สอน พระธรรมะทางนั้นด้วยนั่นนะเขาท่านก็นั่นวันหนึ่งก็เวลามันใกล้จะดี ก็มาก็จะมาในวัดนี้ มาก็ต้องมาผ่านพุทธเจ้าก่อน ก็ต้องไปคำนบก่อน แล้วท่านพุทธเจ้าทักทักว่าไง ชื่อโพธิยะท่านไม่เรียกโพธิยะ อาจารย์ไวรานเปล่ามาหรือกัน
อาจารย์เวลานป่า
เปล่าไม่มีอะไรเลย
อาจารย์ใบลานเปล่า
ได้ยินได้ยินแหมหูดีจัง
แล้วทีนี้ก็ไปกลับไปคุยกับพวกแล้วอะไรได้เย็นๆก็จะกลับก็เวลาอีกกลับอาจารย์เวลาเปล่ากลับนี้ท่านว่างั้นท่านก็ติดใจท่านที่ท่านทักเฮ้เราเป็นท่านอาจารย์สอนธรรมะตั้งแปดหมู่ เป็นอาจารย์สอนเขาแต่ตัวไม่ได้จำได้เจอพระนะฮะพุทธเจ้าสี่สามองค์ ไม่ได้ปฏิบัติ
คือได้แต่สอนแต่ไม่ได้ปฏิบัติ
สอนได้แบบแผนได้หมด ที่สอนสอนอ่ะ
แต่ไม่ได้ปฏิบัติเอง
พระเป็นอรหันต์ได้หมดมึงน้องอ่ะนี่ว่าไงท่านไม่พระพระก็มาเอก็กลับไปถึงที่อยู่ ที่อยู่ก็เดี๋ยวก็พระองค์นั่นมาหา เดี๋ยวนี้องค์นั้นมาหา ผมลาไปป่าสักครึ่งเดือนเดือนเดือนหนึ่งสามสิบลูกไป ออกเรือไปเอาลาไปเอาไปไปไป หมู่ที่สองมาลาอีกอ่ะแล้วก็มาลาอีกอ่ะสามครั้ง เอ๊ะไปมั่งแต่ว่าเราคงมีอะไรดีในป่าแล้วก็ใจโลกโลกนะก็ยังไปปฏิบัติในป่ามันเงียบภัยอันตรายมีรอบตัว นี่ไปถึงก็ ตอนหลังไปก็ พระหมู่หลังที่ต้องไปเจอก่อน ที่ไปอ่ะ ก็ไล่กันไปนะไปเจออกหมู่นี่นี่ท่านบอกเอ้าผมจะมาขอเนี่ยอะไรต่ออะไรอ้าวอาจารย์สอนผมมาผมก็มาทำตามแบบอาจารย์มวลอาจารย์ไปขนาดก็ไปไปหาหมู่ที่สองมีหมู่หมู่สามหมู่ที่ไปเจอหมู่ที่สามสองก็ไปอีกไปขอที่เขาเรียนเขาอยู่เขาก็บอกอย่างนั้นนี่แล้วก็ไปหมู่ที่หนึ่งที่นั่นที่หนึ่งก็ไปขอเรียนอีกก็ผมเอาจากอาจารย์มาจากอาจารย์ให้ทำผมทำงั้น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 ก็แต่ท่านรู้เคล็ดลับยังไงยังไม่มีคู่ปรับ หมดเรื่องให้ไปต่อไปอีก ไปเจอโมคคลาสารีบุตร อีกสององค์นั่นก็เอานั่นแต่ฐานแล้วในกลุ่มนั่นมีพระห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยนะก็มวลอาจารย์ไปต่อนั่นนักเข้าไป ก็ไปเจอสมณเณรคนหนึ่งนั่งเย็บผ้าอยู่กลางหอสมุดอยู่ผ้าขาดนั่งทางขาทางแข้งอายุแปดขวบเก้าขวบ ปีครึ่งหรืออะไรจะน้ำน้ำ
น้ำผึ้งขิงไอ้ที่เลอเมื่อกี้ไง
ก็ไปหาเนนเนนว่า เอ้าเนนขอผมเรียนในนี่ทั้งหน่อยเถอะท่านเชื่อผมไหมเอางั้นขึงขังอย่างเนนดุเนี่ยท่านไม่ค่อยมีอะไรมากมาย แต่ท่านเป็นพระเชื่อผมก็เล่าเอาเชื่อที่เอาเชื่อเอาท่านไปลุยโคลนน่นให้ไปลุยโคลนพอผ้าที่วงจุ่มกลับกลับมาได้ยอมแล้วหลังขาหลังแข่งดูมาบอก
เนนใช่ไหม
เนเนนบอกบอกให้ท่านก็ทำได้ทำทุกวันท่านก็มาบอกเอ้ายืนนะท่านก็สมมติว่า มีจอมปลวกอยู่เนี่ยจอมปลวกอยู่เกาะกลุ่มของมันแต่หมายว่าตัวของท่านนั่นน่ะตัวของพระองค์นั้น
ค่ะ
มีเหี้ยวิ่งเข้าออกห้ารู
ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองหายใจเข้าหายใจออกหูได้ยินตายจมูกอะไรอะไรไล่ไปไล่มาบอก
อ๋อ
แล้วท่านก็บอกว่างั้นพอบอกว่าไอ้ดูเงินเนี่ยสมมติไม่ออกเลยบอกให้ไปปิดไอ้ห้ารูแล้วจับเหี้ยในมโน
เฮียในมโนเฮียในมนมโน
ที่จับเหี้ยอยู่ในใจ นี่ที่ใจพับพับบอกงั้นปุ๊บปุ๊บสมเด็จในหันเลย
อื
เดี๋ยวนั่น
ม
นั่นคู่ปรามพูดแล้วเชื่อเลย